สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการหาผลบวกนะคะจำนวนไม่เกิน 100,000 โดยการตั้งบวกนะคะวันนี้เราจะตั้งบวก โจทย์มาอย่างนี้ก่อนนะคะ ตั้งบวกนะคะ การตั้งบวกทำยังไงที่ครูเคยสอนไปค่ะ วางตัวเลขให้ตรงหลักค่ะ7อยู่ในหลักหน่วย ก็วางไว้ตำแหน่งนี้นะคะ4ก็อยู่ในหลักหน่วยก็วางตรงกัน แล้วเราก็บวกกันเลยค่ะ7บวก4ได้11ใส่1ทด1ระดับชั้นป.3 นี่เราจะเรียนการบวกที่มีการทดแล้วนะคะ2บวกกับ4ได้6ทดอีก1เป็น7ค่ะ3บวกกับ5เป็น8 5บวกกับ2เป็น7 3บวก1เป็น4คำตอบคือ47871ค่ะ อีกสักข้อหนึ่งนะคะ อันนี้ก็มีการทดเหมือนกัน เดี๋ยวเลขครูหาย เท่ากับ สี่เหลี่ยมค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ วางให้ตรงหลักนะคะ9บวก0ได้9 4บวก2ได้6 5บวก5ได้10ใส่0ทด1อย่าลืมนะคะตัวทดต้องใส่วงกลมไว้7บวก2ได้9ทดอีก1เป็น10ใส่0ทด1ค่ะ3บวก2เป็น5ทดอีก1เป็น6ตอบ60,069 ข้อนี้มีตัวทดต้อง2ตัว อันนี้2ข้อนี้หนูจะสังเกตเห็นไหมคะ เลขจำนวนหลักเท่ากันใช่ไหมคะ กรณีถ้าจำนวนหลักไม่เท่ากันค่ะ5อยู่ในหลักหน่วยนะคะ ก็วางตรงกับ4 4ก็อยู่ในหลักหน่วย หลักหมื่นมีไหมคะ2875 อันนี้ไม่มีหลักหมื่นเห็นไหมคะ ตัวเลขนี้มีแค่หลักพันเอง 2,875 ดังนั้นหลักหมื่นไม่มี หลักหมื่นไม่มีก็ใส่0เข้าไปค่ะ ตรงนี้ไม่มีตัวเลขนะคะ ก็ใส่0แล้วบวกกันค่ะ5บวก4ได้9 7บวก1ได้8 5บวก8ได้13ใส่3ทด1ค่ะ3บวก2เป็น5ทดอีก1เป็น6 9บวกกับ0ได้9 0ตัวนี้เขียนหรือไม่เขียนก็ได้นะคะ แต่คุณครูแนะนำว่าถ้าตั้งบวกควรจะเขียนเพื่อป้องกันความสับสนเนาะ คำตอบคือ 96389 นักเรียนลองไปทำแบบฝึกหัดดูนะคะ และหากมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามกันมาได้นะ วันนี้สวัสดีค่ะ